ข่าวดีบัตรคนจนเดือนกันยายน หกแปด ได้เงินพิเศษเพิ่มสูงสุดคนละ แปดร้อย บาท แต่จะได้ทุกคนไหมเช็คด่วนเลยครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ลุงพันธ์ในช่องพันกระแสจะมีข่าวดีมาแจ้งให้ทราบครับ สำหรับข้อมูลข่าวสารในวันนี้เป็นข่าวดีสำหรับผู้ถือบัตรคนจนที่เป็นผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ ก็คือทางรัฐบาลเขาได้อนุมัติเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่มเติมให้กับผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนนะครับ ชื่อว่าเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยสำหรับผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และมีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะครับ โดยในเดือนกันยายน หกแปด นี้ ผู้สูงอายุกลุ่มนี้จะได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่มเติม อีกสูงสุดคนละ แปดร้อย บาท ก็คือเป็นเงินช่วยเหลือเพิ่มเติมที่รัฐบาลเขาช่วยเหลือสำหรับผู้สูงอายุที่ถือบัตรคนจนนะครับ โดยจะจ่ายให้รวดเดียวเลยในเดือนกันยายน หกแปด ก็คือจะได้สูงสุดคนละ แปดร้อย บาท โอนรวดเดียวเลยนะครับ โดยวงเงินนี้สามารถกดออกไปเป็นเงินสดใช้ได้เลยนะครับ และล่าสุดนะครับ ทางกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังได้ออกมาประกาศแจ้งอย่างเป็นทางการแล้วนะฮะว่าจะมีการโอนเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพ แก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย ให้กับผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์โอนให้รวดเดียวเลยในเดือนกันยายนนี้ครับ จะได้สูงสุดคนละ แปดร้อย บาท โดยแบ่งโอน สาม วัน สาม รอบ สาม วันติดติดกันเลยดังต่อไปนี้ครับ รอบที่หนึ่งจะโอนในวันที่ สิบหก กันยายน หกแปด รอบที่สองจะโอนในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน หกแปด และรอบที่สาม รอบสุดท้ายนะครับ จะโอนในวันที่ สิบแปด กันยายน หกแปด นี้ครับ ส่วนกรณีผู้สูงอายุท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องบัญชีรับโอนเงิน หรือยังไม่มีบัญชีรับโอนเงิน หรือยังไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ทำให้ทางกรมบัญชีกลางเนี่ยเขาโอนเงินให้ไม่สำเร็จใน สาม วัน ตามวันที่แจ้งไปข้างต้นนะครับ ทางกรมบัญชีกลางเขาก็จะให้เวลาท่านไปแก้ไขบัญชีให้เรียบร้อย เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับโอนเงินนะครับ และก็จะมีการโอนเงินซ้ำให้อีก สาม รอบนั่นก็คือ รอบที่หนึ่งจะโอนในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ปี หกแปด นะครับ รอบที่สองก็จะโอนในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ปี หกแปด และรอบที่สาม รอบสุดท้ายจะโอนในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม หกแปด นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ หากใครไม่อยากพลาดรับโอนเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลในครั้งนี้ สำหรับผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และมีบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ และใครที่ยังไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน หรือยังไม่มีบัญชีธนาคารรับโอนเงินนะครับ ขอให้รีบไปดำเนินการให้เรียบร้อยเลยนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับโอนเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลในครั้งนี้ครับ ย้ำกันอีกทีนะครับสำหรับผู้ถือบัตรคนจนที่มีสิทธิ์ได้รับแจกเงินสดเพิ่มคนละ แปดร้อย บาทในเดือนกันยายนนี้ จะต้องเป็นผู้ถือบัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่เป็นผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับ จึงจะมีสิทธิ์ได้รับแจกเงินเพิ่มสูงสุดคนละ แปดร้อย บาทในเดือนกันยายนนี้ครับ ส่วนผู้ถือบัตรคนจนที่อายุยังไม่ถึง หกสิบ ปี กลุ่มนี้จะยังไม่ได้รับแจกเงินเพิ่ม แปดร้อย บาทนะครับ แต่จะได้รับสิทธิ์เงินช่วยเหลือตามปกติทุกๆเดือนเท่านั้นครับ ต้องทำความเข้าใจให้ตรงกันด้วยนะครับ ตัวอย่างเช่นคุณยายแดงเนี่ยมีอายุ หกสิบห้า ปีแล้ว ก็จะได้รับแจก แปดร้อย บาท ส่วนนายดำอายุ ห้าสิบห้า ปี ก็จะไม่ได้รับแจก แปดร้อย บาทในครั้งนี้ แต่ยังคงได้รับสิทธิ์อื่นๆเหมือนเดิมนะครับ เอาละครับ ฟังข่าวนี้จบกันแล้วนะฮะ หากใครมีข้อสงสัยอะไรตรงไหน สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ